ก่อนหมอดูอีทีจะเสียชีวิต หรือก่อนที่หมอดูอีทีจะจากโลกนี้ไป เขารู้แม้กระทั่งวันที่เขาจะตายจริงไหมฮะ
အန်ဒီဆွေက သူကစပြောတယ်38နှစ်မှာ37ပေါ့38နှစ်မှာ သူဆုံးမယ်ဆိုပြောတယ်။ငါဆံပင်ကိုဖြတ်ပြီးတော့ဆံပင်နည်းနည်းရှည်တယ်အဲ့တော့ဆံပင်ဖြတ်ပြီးတော့လှူမယ်ဆိုပြီးတော့သူလှူတယ်ပြီးတော့အဲ့တော့အန်ဒီကပိုက်ဆံလည်းသိပ်မရှိသေးတော့ဟိုပတ်ဆံပင်ပဲဖြတ်ပြီးလှူတယ်သင်္ကန်းလေးတစ်စုံသွားဘုန်းကြီးကိုဘုန်းကြီးဆင်းရဲတဲ့ဘုန်းကြီးကိုသွားလှူတယ်အဲ37 38နှစ်မှာတခါဖြစ်ကြုံခဲ့ဖူးတယ်
ก็คือตอนท่านได้อายุ37ท่านบอกว่าประมาณอายุนี้ท่านจะเสียจะสิ้นอายุก็เลยบอกให้ถวายเส้นผมค่ะตอนนั้นเขายังไม่มีเงินก็คือตัดเส้นผมของเขาแล้วก็กลับมีผ้าจีวรไปถวายพระเพราะตอนนั้นไม่มีเงินค่ะ
သူ့ဘာသူရေရချေလိုက်တာပေါ့နော်
เหมือนเขาสะเดาะเคราะห์ให้ตัวเองค่ะ
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ค่าดูหมอดูที่หมอดูอีทีแพงมากนะฮะ เวลาจะดูบางครั้ง เคยได้ค่าดูสูงสุดต่อครั้ง ครั้งละเท่าไหร่
ပြီးတော့အောင်မြင်တဲ့ပေါ်မှာမူတည်တာပေါ့နော်။အောင်မြင်တဲ့ပေါ်မှာမူတည်ရဲ့ပေါ့အောင်မြင်လို့လာပြီးကန်တော့ကြတယ်ပြီးတော့အန်တီတို့ကဘလောက်ပေါ်ပွားရဲလို့တော့တိကျကျမသတ်မှတ်ဘူး။အောင်မြင်တဲ့လူကလာပြီးလှူတယ်။ဥပမာအင်ဒိုနီးရှားနိုင်ငံမှာလူတယောက်ကတော်တော်ကြီးကိုမိုင်းအင်ဒိုနီကယ်မိုင်းကြောင့်ဒုက္ခရောက်သွားတယ်။ဒုက္ခရောက်နေတဲ့အချိန်မှာမဆွေကဒီလူကိုအော်ပိုက်ဆံမပေးနဲ့မပေးနဲ့နင်ဟာတစ်ချိန်မှာသန်းကြွယ်သူဌေးဖြစ်မယ်ဆိုပြီးတော့မဆွေကမိုင်းနေရပြောရင်းနဲ့အောင်မြင်သွားတယ်ပေါ့။
อ๋อ
အောင်မြင်သွားတော့အခုလက်ရှိမှာတော်တော်သန်းကြွယ်သူဌေးဖြစ်ပြီးတော့အန်တီတို့ကိုသူကခရစ်ယာန်ပေမဲ့ဗုဒ္ဓဂယာတွေပဲကိုပို့ခဲ့ဖူးတယ်
ก็คือตอนนั้นมีคนมตีไม่เคยบอกว่าต้องราคาเท่านี้ถึงจะดูดวงให้มตีตามศรัทธาแต่บางคนเขาสำเร็จเขาก็ตามศรัทธามตีเขาก็มาถวาย
เท่าไหร่เป็นล้าน
အဲ့ဒီတော့ဆိုရင်ဘယ်လိုခေါ်မလဲဗုဒ္ဓဂယာကိုလိုက်ပို့တယ်ပြီးတော့တန်းနဲ့ချီတော့မရဘူးပါဘူး
ก็ไม่ขนาดนั้นก็คือแปลว่าเขาสำเร็จแล้วเขาพามตีไปอินเดียค่ะ
เป็นพุทธคยา
ไปพุทธคยาบำพวกนี้เพราะว่าแต่ก่อนเขาคนคนนั้นเขาจนมากเริ่มจากศูนย์แต่มตีกับมะสวย บอกเขาว่าจะช่วยเขาคือไม่ต้องจ่ายเงินเลยคืออยากจะช่วยเขาพอมตีเขามาสวยเขียนว่าต้องทำอย่างนี้ทำนี้เขาทำตามแล้วตอนนี้เขารวยมากพอเขารวยเขาก็พามตีกับมะสวยไปอินเดียค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าว่า เขาเอาเงินที่ดูหมอมหาศาลนะฮะ สามารถสร้างโรงพยาบาลที่พม่านะ สร้างวัดไม่รู้กี่วัดเจดีย์ไม่รู้กี่เจดีย์ใช่หรือไม่เวลาที่ได้เอาเงินมาจะต้องไปสร้างวัดสร้างเจดีย์ใช่ไหม
အန်တီခုရှင်းပြမယ်ဒါတွေကအကုန်အမှန်ကန်နေပဲပြီးတော့အန်တီတခုရှင်းပြမှာအန်တီတို့ဟာဗေဒင်နဲ့ချမ်းသာသွားတာမဟုတ်ဘူးပြီးတော့မဆွေကဘာလဲဆိုတော့အိမ်ကိုဒီအိမ်ကိုဟာဒီအိမ်က ညက်မဲ့အိမ်တစ်တွေ housing project တွေပေါ့နော်ဖြစ်ရင်ဒါမြတ်မဲ့လူငါတို့ကျင်းတွေကိုဝယ်ဆိုပြီးအန်တီတို့ပိုင်ရှင်တွေကဈေးပေါ်ပေါ်နဲ့ရောင်းနေပြီးတော့အန်တီတို့ရောင်းနေအန်တီတို့ပြန်ပြီးတော့တင်ထားပြီးဘယ်တော့ရောင်းနေဆိုအဲ့ဒီအိမ်နေမြေတွေကိုအနှစ်20လောက်တော့သွားပြီးတော့အန်တီတို့ပိုက်ဆံတွေရှိ လာကြတာ
อ๋อคือมตีไม่ใช่รวยมาจากการดูดวงค่ะคือมาสวยคือรู้บอกว่าบ้านหลังนี้ถ้าซื้อแล้วภายในอนาคตจะขายได้ราคานี้แล้วก็ขายเวลาไหนถึงจะได้กำไรก็คือทำจากนี้รู้ไว้ก่อนล่วงหน้าแต่พอเวลาเขาซื้อบ้านมันไม่ค่อยแพงก็ซื้อไว้เก็บไว้แล้วรู้ว่าจะขายในช่วงนี้ถึงจะได้ราคานี้ก็ทำแบบนั้นเรื่อยๆไปทน20
อืม
ปีถึงจะ
รวยเลย
รวยค่ะค่ะ
และคำทำนายสุดท้ายเนี่ยของหมอดูอีทีที่ฝากไว้คืออะไรคะ
အန်ဒီဆွေကအဲ့ရင်တော့ဆိုငါ38နှစ်မှာသူရရချစ်ပြီးတော့အနှစ်20လောက်တော့ငါနေရအောင်မယ်လို့သူပြောတယ်။ဒါပေမဲ့အန်တီမဆွေမဆုံးခင်မှာမဆွေကအရမ်းမှိုင်တယ်။သူကူသူအိမ်ရွှေ့ရတော့မယ်အိမ်ပြောင်းရတော့မယ်ပဲပြောတယ်။ဒါပေမဲ့အန်တီကိုအိမ်မက်လာပြီးတော့58နှစ်မှာနင်တို့ညီမနှစ်ယောက်ကိုလာခေါ်မယ်လို့ပြောတယ်။ဒါပေမဲ့ မဆွေကငါနင့်ကိုတော့ကယ်လို့ရမယ်ငါကောင်ကတော့ကယ်လို့မရအောင်ဆိုပြောသွား တယ်
อ๋อ ก็คือตอนนั้นมีตอนท่านได้อายุ37ท่านสะเดาะเคราะห์ไปแล้วแต่ท่านบอกว่าท่านจะอยู่ได้อีก20ปี
อืม อืม อืม
แต่มีคนมาให้ความฝันมีเทวดามาให้ความฝันบอกว่าทั้งสองคนในอายุ57จะมาพาทั้งสองคนไปอยู่ด้วย
น้อง
มตีกับมะสวยแต่มะสวยบอกว่าเขาอะสามารถช่วยน้องสาวเขาได้แต่เขาสามารถช่วยตัวเองไม่ได้แล้วก็คือเขาสิ้นใน57ก็คือมตียังอยู่ต่อได้ค่ะ
คำทำนายสุดท้าย ที่เขาได้เขียนเอาไว้ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับโลกของเราบ้างเดี๋ยวก่อนจะฉันอ่านแล้วก็นี่
အခု
ว่าจริงไหมเขาพูด
အခုသူ အိမ်မက်အတီးပေးတယ်မကြခင်မှာနေရာအနှံ့အပြားမှာငလျင်အကြီးကျယ်လုပ်မယ်
เคยบอกว่าจะมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่หลายๆที่แล้วก็
နိုင်ငံတကာ
ก็คือหลายๆประเทศเลยค่ะจะมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เคยทำนายไว้
မှာ ခန့်ခန့်နဲ့တိုက်တီတော့ အကုန်ပြိုနိုင် တယ်ပေါ့
นะคะ แล้วก็จะเหมือนเป็นตึกหลายๆชั้นก็จะถล่ม
တော်တော် များများပေါ့တော်တော်များများပေါ့
เหตุการณ์
ก็คือจะเคยเป็น
หมายถึงในอนาคตนะคะ
เอา
န
อนาคตมาลาอันเดีย
ကမမဆွေပြောတဲ့အချိန်ကမဆွေလွန်ခဲ့တဲ့ဟိုဆုံးတာမဆွေတော့ဆုံးတာနှစ်နှစ်ကျော်သွားပြီလေနှစ်နှစ်နဲ့လေးလလောက်ရှိသွားပြီဆိုတော့မဆွေပြောတဲ့အချိန်ကနောက်3နှစ်ကြာရင်လို့ပြောတာ
อ๋อ
3နှစ်နဲ့3နှစ်ခွဲခြားပေါ့
ฮะ
มตีก่อนที่มะสวยจะเสียตอนนี้เสียไป2 ปีกว่า
ค่ะ
ท่านบอกว่าประมาณอีก3 ปีกว่าค่ะในถึงจะเกิดขึ้นค่ะ
3 ปีกว่า อ๋อ
เขาบอกว่าถ้าปีที่3ปุ๊บหมอดูอีทีจะบอกว่า น้ำจะท่วมนะเขาเห็นน้ำเยอะมากๆนะ
อืม
น้ำจะท่วมให้เราเตรียมอาหารเอาไว้
อืม
ให้อยู่บนที่สูงเอาไว้เรื่องนี้เขาได้บอกจริงๆไหมฮะ
အဲ့လိုမျိုးတွေလည်းပြောခဲ့ဖူးတယ်
คือเคย
เขาเคยพูด
ทำนายเคยพูดค่ะ
သူပြော ခဲ့တဲ့ လူတွေရှိခဲ့တယ်ပေါ့နော်
อ๋อเคยพูดกับแบบมีคนที่เคยพูด
นั่นคือคำสุดท้าย
เคยพูดกับคนคนหนึ่งด้วย
นี่คือคำสุดท้ายจริงๆว่าเขาเห็นน้ำมหาศาลเลยนะ
อืม
เขาพูดไม่เท่าไหร่
อันติสุเย အများကြီးမြင်တာလား
เขาก็เสียชีวิตใช่ไหมฮะ
အဲ့လိုပြီးမှဆုံးတာမဟုတ်ဘူး
ก็เคยทำนายไว้แล้วก็เสียค่ะ
นั่นแหละ
အန်ဒီတို့နာကစ်လေအန်ဒီတို့ကာလာလေအကြီးကျယ်ဖြစ်ကြတော့လေအန်ဒီတို့ဗမာပြည်မှာဖြစ်တော့မှလည်း အဲ့မတိုက်ကမှသူပြောတာပဲ
อืม
ตอนที่เหตุที่พม่าเกิดเหตุแผ่นดินใหญ่ครั้งใหญ่ก็มาสวยก็เคยบอกไว้เหมือนกันค่ะ
ก่อนหมอดูอีทีจะเสียเนี่ย มะตีตี้ก็รู้ว่าตัวเองมีญาณที่สามารถดูดวงได้
ဆုံးခင်အန်ဒီတိရနှစ်20မှာဆိုတော့ သူက58နှစ်ဆိုအန်ဒီသတ်မှတ်တာပေါ့နော်58နှစ်ဆိုဘာဖြစ်လို့38နှစ်မှာပြောခဲ့တာ58နှစ်ဆိုအန်ဒီသတ်မှတ်တော့အန်ဒီ58နှစ်ဆိုအန်ဒီဖရာသူပြောတဲ့အတိုင်းဖရာတရားတွေလုပ်တယ်ပိုလုပ်တယ်အလှူတန်းတွေပိုလုပ်တယ်ဟိုပိုလုပ်တယ်အန်ဒီကမဆွေမဆုံးခင်9နှစ်ခရေကအန်ဒီဒီပါဝါကိုရခဲ့တာပေါ့နော်
แต่ตอนที่มาสวยบอกว่าเขาจะสิ้นอายุประมาณ37แต่เขาสะเดาะเคราะห์ไปแล้วแล้วก็จะบอกว่าอายุ57จะสิ้นแต่พอในระยะนั้นมตีรู้แล้วมตีก็เลยทำบุญเยอะๆแล้วก็
ค่ะ
ทำอย่างที่มาสวยทำแล้วก็เขาก็ได้พลังก่อนที่มาสวยจะเสียไป5 ปี
อ๋อก็คือก่อนหมอดูอีทีจะตาย
ก็คือให้ก่อนว่าอุยทีจะตายไป5ปีค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างมาตีเนี่ยเขามีวิธีการดูดวงยังไงบ้างอะ
ဒီလိုပဲတမီးရဲ့မဆွေနဲ့အန်တီနဲ့စပြီးတော့ ပိုက်ဆံနဲ့စဟောမယ်ဆိုမဆွေအသက်ကဘယ်နှစ်နှစ်ရှိမလဲဆိုတော့28နှစ်လောက်ရှိပြီပေါ့28နှစ်လောက်ရှိပါပြီ။အဲ့အသက်28နှစ်မှာအန်တီတို့ပုသိမ်မှာဖယားကြီးကိုပြောတော့ဖယားကြီးကိုသွားကြတော့အန်တီတို့ရဲ့အိမ်ရှိလေအန်တီတို့တဲလေးပေါ့တဲစုပ်ကလေးရဲ့အရှိမှာဖယား ကြီးရှိတယ်ဖယားကိုသွားပြီးဆုတောင်းတဲ့အခါမှာဖယားကရောင်စုံတော်လွတ်တယ်မျက်လုံးတော်တွေလွတ်တယ်ဆိုတော့အန်တီကိုသူကပြောတယ်မျက်လုံးလည်တာရှစ်ခါ
ฮะ อืม
မဲအန်တီကနှစ်ခါပဲကြုံလိုက်တယ်ဆိုတော့အန်တီကနည်းနည်းရလိုက်တယ်ဆိုပြီးတော့သူကပြောတယ်ဆိုတော့ငါတို့မနက်ဖြန်ဒါစပြီးတော့ငါတို့ဗေဒင်စဟောတော့မယ်လို့ ပြောတယ်
อ๋อก็คือตอนที่ท่านอายุ27ปีทั้งสองคนไปไหว้พระก็คือมีวัดใกล้ๆบ้านนะคะก็คือไปไหว้ตอนที่ไปไหว้พระก็เห็นมีแสงสว่างออกมาจากรูปพระ
ค่ะ อ
เป็นรูปพระใหญ่แล้วก็มาสวยเห็นว่าดวงพระเนตรของพระค่ะกระพริบ8ครั้งแต่มาตีเห็นแค่2ครั้งก็
ืม
อืม
คือมาสวยก็เลยบอกว่างั้นเธอก็มีพลังเหมือนกับฉันประมาณนี้ก็บอกไว้แล้วค่ะตั้งแต่ตอนนั้นแต่มาตีจะน้อยกว่าค่ะ
อ๋อตั้งแต่ตอนนั้นเลย แล้วเคยทำนายลูกชายตัวเองด้วย
เขาบอกว่าคนที่เขาเริ่มดูคนแรกๆคือตัวลูกชายเขาเอง
อ๋อ
และนี่คือสองลูกชายของมะตีตี้ครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยฮะ นี่นะฮะมาเชิญเลยมา
เชิญเลยค่ะ
ลูกคนนึงเป็นดาราอยู่ที่พม่า
เอาเหรอคนไหนคนไหน
นะฮะถามเขาสองคนลูกชายแค่สองคนทำอะไรอยู่ที่
เออคนไหนเออ
စီးပွားရေးလည်းလုပ်တယ်စီးပွားရေးကပေါ့အနုပညာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာရောရတနာလုပ်ငန်းရော လုပ်တယ်ပြီးတော့မင်းသားရုပ်ရှင်မင်းသား
อืม
ก็คือเป็นคนในวงการเป็นดาราเป็นนักแสดงคือเป็นพระเอกในพม่าค่ะแล้วก็ทำธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็ทำจิวเวลรี่ด้วยค่ะ
อืมแล้วอีกคนนึง
ติดตั้งเอง
တားငယ်ကဟိုကလေးပစ္စည်းတွေလုပ်တယ်ကလေးပစ္စည်းတွေပြပေါ့ပြီးတော့ဟို လင်းခီးသွားလုပ်ငန်းလင်း လက်မှတ် တွေရောင်း လက်မှတ်တွေ ရောင်းတယ်
ဒီ လက်မှတ် လေးလက်မှတ် ဒီလက်မှတ် လုပ်ငန်း
နောက်က flower shop party တွေကို arrange လုပ်ပေး ပွဲစီစဉ်တဲ့ လုပ်ငန်း
ဒီ ပွဲစီစဉ်တဲ့လုပ်ငန်း event management လုပ်ငန်း
ก็คือทำร้านดอกไม้ก็คือจัดงานค่ะจัดงานคือมีงานแต่งงานอะไรก็คือทำ floral shop ค่ะลูกชายคนเล็กแล้วก็อีกคนก็ขายตั๋วเครื่องบินทำแบบทัวร์ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึงก็เกี่ยวกับขายของเด็กค่ะ
ကလေး ပစ္စည်းတွေပေါ့ ဆေးရုံတွေမှာလိုက် ဖွင့်တယ်ကလေး
เกี่ยวกับเสื้อผ้า
ဆေးရုံ
ပစ္စည်းဆိုင်
เด็กของใช้เด็กพวกนี้ค่ะ
တွေ မှာလိုက်
ความแม่นยำเวลาแม่ ดูทำนายดวงให้กับลูกสองคนเขาทำนายอะไรที่ถูกต้องสำหรับลูกชายสองคนบ้าง
ငယ်ငယ်တုန်းကပေါ့နော်တခြားလူတွေလည်းကျွန်တော်တို့ဒီသားသမီးအရင်းတွေထက်ကိုတခြားလူတွေအဲ့လိုမီးတို့မဆွေတို့နဲ့ပတ်သက်တဲ့ထူးဆန်းဖြစ်စဉ်တွေအများကြီးရှိတယ်။
อืม
ဒါပေမဲ့ဟိုကိုရီမှာလည်းရှိခဲ့တာပေါ့နော်။ကိုရီငယ်ငယ်တုန်းကရန်ဖြစ်မိသွားတာပေါ့နော်။အဲ့မှာတော့အကဲဒီပကံ trip ပေါ့။
อืม
ပကံ trip ကိုအမေ ကမသွားနဲ့လို့ပြောတယ်။အရန်အန္တရာယ်များတယ်လို့
อืม
อืม
ပြောတယ်။ဟောဘာလို့အန္တရာယ်များမှာလဲကျောင်းသား တွေအတူတူဆရာမတွေ
อืม
อืมอืม
နဲ့ခရီးထွက်ကြတာပါလားဆိုဒါပေမဲ့အဲ့မှာမထင်မှတ်ဖ ဲနဲ့ ရန်ပွဲထဲမှာပါကိုကပါသွားပြီးတော့ရန်ပွဲထဲပါသွားတယ်ပေါ့နော်။
อืมก็คือ
อืม
အဲ့ လိုမျိုးတွေပေါ့
ตอนเด็กๆก็ซนก็เป็นเด็กธรรมดาทั่วไปแล้วเขาอยากไปเที่ยวพุกามเขาอยากไปเที่ยวพุกามแม่เขาบอกว่าไม่ต้องไปเดี๋ยวจะมีเรื่องแต่เขาไม่เชื่อบอกว่าจะมีเรื่องอะไรก็แค่ไปเที่ยวกับเพื่อนๆประมาณนี้เข้าไปพอเข้าไปแล้วมีเขามีเรื่องทะเลาะกันแล้วก็เหมือนเ
อืม
ကိုတန်းကျောင်းသား လောက်က
ขาก็ไปด้วยตอนก่อนเขาอยู่ม.3อะค่ะ
อืม อืมถามลูกชายคนเล็กเขาสิว่า ความแม่นยำของแม่เขาที่มีให้กับลูกเป็นยังไงบ้าง
ကြတော့ဒီမိုးပေါ့မေကြီးကသတိပေးတာပေါ့ဒီနေ့တားသွားလို့ရှိရင်ပေါ့အဲ့တာကားမောင်းလို့ရှိရင်သတိထားပြီးမောင်းပေါ့သတိထားပြီးမောင်းဆိုတဲ့အချိန်မှာလည်းကျွန်တော်ပထမတော့ကတော့ကျွန်တော်နေ့တိုင်းမောင်းနေတာပဲကျွန်တော်ကောင်းနေ့တိုင်းမောင်းတယ်နေ့တိုင်းသွားကြရှိတာသွားတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့အချိန်မှာမေကြီးပြောတဲ့အချိန်မှာတကယ်တမ်းသတိလည်းထားတယ်ထားလိုက်ကောတကယ်ပဲကားတစ်စီးကကျွန်တော်ကမိဘစင်းနေမှာကျွန်တော်ဖြတ်လက်ဖြတ်ကောကားတစ်စီးကတကယ်အနီကိုဖြတ်လာမိတယ်ပေါ့တကယ်တမ်းကမေကြီးသာမမှာခဲ့လို့ရှိရင်ကျွန်တော်သတိထားမိမှာ မဟုတ်ဘူး။
อืมก็คือแม่จะคอยเตือนเขาทุกครั้งค่ะเขาเป็นคนขับรถปกติอยู่แล้วขับรถเองทุกวันแล้วแม่ก็บอกว่าวันนี้จะเจอเรื่องแบบนี้ให้ขับรถระวังด้วยนะไม่งั้นจะเจออุบัติเหตุประมาณนี้คือเขาไปแล้วเขาคิดถึงที่แม่เขาพูดแล้วก็เขาแบบชะลอรถแล้วก็พอถึงแบบไฟแดงนี่ก็มีรถผ่านหน้าเขาจริงค่ะ
Traffic accident
เห็นเขาบอกชื่อแฟนลูกรู้มาก่อนเลยว่าแฟนลูกจะชื่ออะไรนี่จริงไหมฮะ
อืม
ဟိုပါပေါ့အန်တီကို သူကသူတို့တွေကအန်တီကိုနာမည်ပေးထား CCTV တဲ့
เขาตั้งชื่อแม่ว่าเป็น
CCTV ကင်မရာ
CCTV เป็นกล้องวงจรปิดเพราะว่าแม่รู้ทุกอย่าง
ကင်မရာ ဘာဖြစ် လို့
อืม
Yeah. အမြဲတမ်း CCTV တခုကကိုရီကိုစောင့်ကြည့်နေတယ်လို့ခံစားပြီးတော့ကြီးပြင်းလာခဲ့ရတာပေါ့
อืม
อืม
နှစ်ယောက်စလုံး
เหมือนเขาโตมาด้วยที่คิดว่าโอ้เหมือนกล้องวงจรปิดจับอยู่ตลอดเวลารู้หมดค่ะเขาสองคน
รู้หมดเลย ว่าจะมีแฟนตอนไหนอะไรยังไงในชีวิตเขารู้หมดเลย
သူ့ရဲ့သားကြီးရဲ့ကောင်မလေးကသူနဲ့လည်းတိတ်ဘာမှမ ပတ်သက်သေး
ဘာမှမ သိသေးဘူးမပတ်သက်သေးဘူး
ဘူးဘေးရင်လာပြီးတော့အန်တီကကောင်မလေးကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ အန်တီရဲ့
ကိုသား ပုံပဲပေါ့
သား စီဖြိုးစီဖြိုးဆိုပြီးတော့ပေါ်တာစီဖြိုးဆိုဘယ်စီဖြိုးလဲဘယ်ကစီဖြိုးလဲဆိုတမီစီဖြိုးဆိုတာပေါ်တယ်အဲ့ဒီသားရုပ်ဖြစ်နေတယ်တမီစီဖြိုးနဲ့ပတ်သက်တာသူမမမပတ်သက်ဘူး
ก็คือมีเด็กผู้หญิงมาดูดวงกับมะตีแล้วมะตีเห็นเป็นหน้าลูกชายเขาเห็นหน้าลูกชายออกมาก็บอกว่าเอ๊ะนี่เป็นลูกชายฉันนี่แล้วก็เขียนเป็นซีพิวก็เลยบอกว่าซีพิวนี่มีกี่คนกันนะผมไม่คิดว่าเป็นลูกชายแล้วก็บอกว่าเอ๊ะเป็นลูกชายของเขา
เอาสรุปเป็นลูกชายตัวเอง
เป็นลูกชายตัวเองค่ะ
နောက်န
แล้วก็ถามเด็กผู้หญิงแต่เด็กผู้หญิงบอกว่าไม่รู้จักยังไม่รู้จักกัน
လာ နလာနော် နောက် နလာမတွေ့
နောက်နှစ်လလောက်ကျတော့ shooting တစ်ခုမှာဟိုကျွန်တော် shooting ကိုသူကလာကြည့်တယ်ပေါ့လာကြည့် ရင်းနဲ့
ก็คือหลังจากที่ทำนายไป2
အမှခင် သွားကြတာပေါ့
เดือนก็คือผู้หญิงคนนี้ก็มาพบเจอกันที่ในกองถ่ายค่ะ
เขามาพบเจอกัน อ๋
သူ နဲ့ကိုနဲ့စဆုံ တော့မေးနဲ့သူနဲ့ဘီရင်ဟော်ဘီကနှစ်လလောက်ရှိပါပြီ။
อเหรอ
ก็คือก่อนที่เขาจะเจอกันก็คือผู้หญิงคนนั้นมาดูดวงกับแม่เขาก่อนแล้ว
ดูดวงกับแม่เขา และแน่นอนขอบคุณสองท่านที่วันนี้มาร่วมรายการกับเราด้วยนะฮะขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แต่คุณช่วงหน้า
ค่ะ
มีอะไรเด็ดกว่านี้
ใช่ค่ะเพราะช่วงหน้านะคะมีอีกหนึ่งคนนะคะที่มีโอกาสได้ดูดวงกับคุณมะตีตี้ค่ะแต่ชีวิตจะเปลี่ยนไปเลยและจะเป็นยังไงพักสักครู่เดียวค่ะ
มาแล้วค่ะตัวแม่ ลูกคุณแม่จะเชิด มาแล้วค่ะตัวแม่ ลูกคุณแม่จะเชิด